แฟนๆคอบอลคาเฟ่ฮะพรุ่งนี้สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษจะลงสนามในคัดยูโร 2024 คือ ในกลุ่ม C ที่พวกเขาอยู่เนี่ยยังไงก็ไม่หลุดจาก 2 อันดับแรกแน่ก็คือลงเล่นไป 4 นัดมี 12 คะแนนน้ำโด่งนะฮะเต็มๆเลยยูเครนอ่ะ3นัดมี 6 แต้มต้องการแต้มมากกว่าอังกฤษอีกอิตาลีแชมป์เก่าต้องเร่งเครื่องนะเพราะว่า2นัดมีแค่3แต้มก็คือแพ้อังกฤษนั่นเองนะมาซิโดเนียเหนือมี3แต้มจาก3นัดแล้วมอลต้ายังไม่มีแต้มคือเขาเอาที่1ที่2เข้ารอบสุดท้ายนะแถมที่3ในบางกลุ่มนี้ยังได้เล่นเพย์ออฟอีกนะฮะ ถ้าผลงานในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกดีด้วยนะก็การเจอยูเครนนี่นะฮะเมื่อวานน้าแมวก็บอกแล้วว่าไม่ได้เล่นที่ประเทศยูเครนนะเล่นไม่ได้มีสงคราม ก็เลยต้องมาเล่นที่สนามเป็นกลางอย่างโปแลนด์แต่ในโปรแกรมเขาถือว่าเป็นเกมที่ไปเยือนยูเครนนะฮะซึ่งประเด็นนะอยู่ที่แฮร์รี่แม็คไกวร์ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะว่าแกเรธ เซาเกตจะส่งแฮร์รี่แม็คไกวร์ลงเป็นตัวจริงนะ <laughs> ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแม็คไกวร์เพิ่งจะลงสนามนัดเดียวเองนะในฤดูกาลนี้ก็วันที่แพ้อาร์เซนอลเนี่ยฮะลงไปนาทีที่67นะแล้วสร้างผลงานนะเละ <laughs> นี่ลงตัวจริงให้ทีมชาติอังกฤษคือเซาเกตนี่จำเป็นต้องใช้แม็คไกวร์นะดวงมันจะดีไงและมีแนวโน้มว่าจะเป็นแม็คไกวร์คู่กับมาร์คเกอร์ฮีคู่นี้ก็คือนัดล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ชนะมอลต้า4-0เนี่ยก็แม็คไกวร์กับเกอร์ฮีเนี่ยก็ลงคู่กันก็จะเป็นคู่นี้ฮะเพราะบังเอิญว่ากองหลังที่เจ็บกันหลายคนจริงๆฮะไทรอนมิงส์เจ็บแล้วดูเหมือนว่าจะทั้งซีซั่นด้วยลูอิสดังนี่ไม่เจ็บนะฮะแต่ว่าประสบการณ์ในทีมชาติเพิ่งมีนัดเดียวนั้นประสบการณ์ของแม็คไกวร์มีมากกว่าเลวี่โควิลของเชลซีนี่แมวอยากจะให้ใช้ด้วยซ้ำแม่งนิ่งแต่เซาเกตยังไม่กล้ามันเป็นเกมสำคัญนะอาจจะลองใช้นัดกระชับมิตรกับสกอตแลนด์ก็ได้ใครจะไปรู้นะในช่วงกลางสัปดาห์หน้ายังไม่ได้ลงสนามให้ชุดใหญ่ทีมชาติอังกฤษทั้งที่น่าจะลองดูนะเอานะประสบการณ์แม็คไกวร์เขามักจะโชคดีนะฮะแล้วเวลาเล่นในทีมชาติอังกฤษอ่ะคือองค์ประกอบมันดีด้วยไงก็เลยทำให้แม็คไกวร์เนี่ยดูเหมือนจะเล่นดีไปด้วยนะอย่างในบอลโลกก็เป็นได้แทบจะเป็นตัวจริงเกือบทุกนัดเลยอย่างไรก็ตามนะการที่เขาหลุดตัวจริงในสโมสรเป็นเวลายาวนานเนี่ยเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่าอาจจะต้องเสียตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษในเร็วๆนี้นะอาจจะต้องนั่งสำรองหรืออาจจะไม่ติดเลยด้วยซ้ำลุคชอก็เจ็บอ่ะจริงๆลุคชอเล่นแบ็กซ้ายไอ้เล่นเซนเตอร์ได้นะในวันพรุ่งนี้นะน่าจะเป็นชิเวลนะฮะแบ็กขวาก็เซาเกตต้องเลือกเอาระหว่างทริปเปียร์วอลเกอร์น้าแมวทายว่าเป็นวอลเกอร์แล้วกันกลางก็แน่นอนนะก็ตอนแรกอ่ะเซาเกตตั้งใจใช้เทรนต์ในเล่นตรงกลางนะเมื่อเล่นไม่ได้เนี่ยก็ความเฮงก็เลยไปอยู่กับเฮนโดนะก็ยืนกับจูดกับไลส์แล้วข้างหน้ากีริตเนี่ยเจ็บเพราะอาจจะเป็นโอกาสของแรดฟอร์ดหรือไม่ก็อาจจะเป็นแมดดิสันของสเปอร์ก็ได้น่าจะลองแมดดิสันเหมือนกันนะส่วนเคนกับซาก้าเนี่ยชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าให้น้าแมวคาดนะฮะ11 ตัวจริงทีมชาติอังกฤษที่จะลงสนามในการเจอยูเครนก็จะเป็นพิกฟอร์ดวอลเกอร์แม็กไกวร์เกอร์ฮีชิเวลนะฮะกลางก็มีจูดนะเดแคลไลส์เฮนโดตัวก็ทางก็มีซาก้าเคน นะฮะแล้วก็แรดฟอร์ดหรือแมดดิสันจริงๆเนี่ยซาก้าก็มีปัญหาเรื่องความฟิตเหมือนกันนะฮะ ก็อาจจะเป็นแมดฟอร์ดหรือแมดดิสันก็ได้เดี๋ยวรอดูกันนะตามนี้นะฮะส่วนในเรื่องของฟุตบอลนะฮะก็ในวันนี้นะแม้ว่าสเปนสกอตแลนด์และโปรตุเกส3บอลที่ได้เปรียบจะทำได้ดีทั้งหมดครับ